ก่อนจะลงงานนะครับ เราต้องมาเช็คทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางสไลด์แบบนี้นะครับ ต้องหยอดน้ำมันนะครับ เขามีรูหยอดน้ำมันอยู่นะครับนี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เช้าๆวันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าสวนนะครับ ก็ชวนคุณพ่อมาล้างรถดำนาของเราครับ แบบเดินตามแบบสี่แถวของคูโบต้าน้องใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ได้ถอยออกมานะครับ พี่ใหญ่ยังไม่ได้ล้างนะครับ มาล้างน้องใหม่นี่ก่อนนะครับล้างคราบสกปรกออกก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะล้างน้ำยาอีกทีนะครับ เราติดเครื่องแล้วก็ยกสูงครับ เอาแฮนด์ลงนะครับ แล้วก็ล้างให้ไหลไปข้างหลังก่อนนะครับ ล้างคราบสกปรกคราบดินคราบโคลนออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำยาล้างคราบน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเป็นเศษโคลนเศษหิน เศษหญ้าออกก่อนนะครับ สูงครับ ให้หน้ายกแบบนี้ก่อนนะครับ จะได้ล้างข้างล่างง่ายๆนะครับ ก็เป็นรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถวของคูโบต้า รุ่น KWC KW4 นะครับ ครับดูหน้าตาครับ ปีนี้ก็รับจ้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ3คันนะครับ จะมีรุ่นเดินตามอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นพี่ใหญ่ครับ ใช้งานมา6 ปีผ่านไปแล้วนะครับ ก็ชำรุดทรุดโทรมตามระยะการใช้งานนะครับ แต่ตัวนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็เรามีนั่งขับอีก1คันนะครับ ก็เป็นของคูโบต้าเหมือนกันนะครับ เป็นซื้อมาเก่านอกครับ เก่าญี่ปุ่นครับ ซื้อมาจากบริษัททากาดะเทสติ้งปทุมธานีนะครับ คันนั้นก็ส่งถึงบ้านเลยนะครับ ก็มารับจ้างร่วมกัน3คันนะครับล้างคราบดินคราบโคลนออกก่อน เดี๋ยวคราบน้ำมันที่เราได้หยอดน้ำมันไปนะครับ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางสไลด์เราก็หยอดน้ำมันใช้ทุกครั้งนะครับ แล้วก็เช็คทุกครั้งเลยครับน็อตสกรูตัวไหนหลวม ตัวไหนไม่หลวม ก่อนใช้งานเราก็เช็คทุกครั้งครับ ก่อนลงงานนะครับ ถ้ามีเวลาหลังดำนาเสร็จ เราก็มาล้างครับ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ไม่ต้องล้างก็ได้นะครับ เอาหน้าลงครับ เอา เอาหน้าลงแบบนี้ล้างข้างหลังมานะครับ นี่ครับคราบน้ำมันที่เราหยอดไปนะครับ นะครับรางสไลด์นะครับ ก็จะติดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตสกรูที่เคลื่อนไหวได้ สลักนะครับ เราก็หยอดน้ำมันไปก่อนใช้งาน แต่ก็จะมีคราบน้ำมันอยู่นะครับคราบน้ำมันเดี๋ยวเราใช้น้ำยาอีกทีนะครับใช้น้ำยาล้าง คราบน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ล้างสิ่งสกปรก หยาบๆออกก่อนนะครับ ก็ใช้มา600กว่าชั่วโมงแล้วนะครับคันนี้ครับ ก็ใช้มา100กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้ครับ ใช้งานไม่เยอะนะครับ ครับคุณพ่อกำลังก็อยู่นะครับ เราใช้ปั๊มนะครับปั๊มแรงดันสูงนะครับต่อสายมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ใช้กระบอกฉีดแบบนี้นะครับ อย่างแรงเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับก่อนที่เราจะเก็บไว้นะครับท่านผู้ชม เราก็ต้องมาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็คราบน้ำมันอะไรก็ ล้างออกให้หมดนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับเราก็ต้องรักษาเขานะครับ ก็ต้องปิด น้ำมันไว้แล้วก็สตาร์ทเครื่อง เอาน้ำมันในคาร์บูเรเตอร์ให้หมดเลยนะครับ จนเครื่องดับ ก็จะจอดทิ้งไว้ได้นานนะครับถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ คาร์บูเรเตอร์มีปัญหาได้นะครับ ถ้าปล่อยเอาน้ำมัน ไว้ในคาร์บูเรเตอร์ ตั้ง 9 เดือน 10 เดือนนะครับคาร์บูเรเตอร์พังแน่นอนครับ เพราะว่าน้ำมันเบนซิน ก็จะมี กรดน้ำเกลืออยู่นะครับ ถ้ากรดน้ำเกลือเข้าไปกัดกินในคาร์บูเรเตอร์ ทำให้เราต้องเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ใหม่นะครับ ที่ผมได้ทำคลิป เกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้าไปนะครับ ก็มานำมาใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถดำนาเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ ที่มีคาร์บูเรเตอร์นะครับ นี่ยกขึ้นเลย เอาครับ เดี๋ยวจะใช้หัวปักดำนะครับล้างหัวปักดำนะครับ เอาพอยกหัวปักดำเลยเอาล้าง นะครับ ในการทำงานก็แบบนี้นะครับเวลาดำนานะครับ ครับล้างหัวปักดำให้ขยับขยับนะครับ ล้างสไลด์นะครับ นี่ครับล้างสไลด์นะครับ เวลาเราทำงานนะครับเราก็ต้องหยอดน้ำมันนะครับ ก็มีค่าน้ำมันฝังอยู่นะครับ ล้างออกก่อนครับ ราดน้ำมันเอาไว้ที่หลังครับ เอาหยุดหยุดหยุดอ้าว เรามาดูโฉมหน้าครับนะครับ เครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชมถ้าเรารักษาดีเราบำรุงรักษาดีเราก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ยิ่งรถดำนาแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ ก่อนจะลงงานนะครับ เราต้องมาเช็คทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางสไลด์แบบนี้นะครับต้องหยอดน้ำมันนะครับเขามีรูหยอดน้ำมันอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวถ้าเราจะเก็บครับเราก็ต้องหยอดน้ำมันอีกทีนะครับ เพื่อรักษาเขาไว้นะครับ นะครับเป็นสลักแบบนี้ก็หยอดน้ำมันนะครับก่อนลงงานนะครับเพราะว่าเขาจะมีการขยับขยับอยู่ตลอดเวลานะครับ สลักตัวไหนที่ขยับนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ อย่างนี้ก็หยอดน้ำมันนะครับก่อนลงงานนะครับแบบนี้ครับ หยอดน้ำมันทุกครั้งเลยนะครับตัวไหนสลักตัวไหนที่ขยับได้นะครับหยอดน้ำมันเลยนะครับหยอดน้ำมันหล่อลื่น หยอดทุกครั้งนะครับ โอ้โหดูดินออกครับ ในซอกในมุมนะครับ ฉีดออกให้หมดเลยนะครับ แต่ก็อย่าให้โดนสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้อย่าให้โดนน้ำนะครับพยายามนะครับ สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ที่สำคัญคาร์บูเรเตอร์นะครับอย่าเอาน้ำไปฉีดนะครับ นะครับพาไปดูคาร์บูเรเตอร์ครับ นี่ครับ คาร์บูเรเตอร์เขาอยู่ตรงนี้นะครับ สำคัญอย่าเอาน้ำไปฉีดนะครับ ก็ฉีดทำความสะอาดด้านหลังครับสำคัญที่ด้านหลังนะครับ ที่หัวปักดำนะครับ ที่ลุยโคลนเยอะๆนั่นแหละครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาช่วยกันล้างรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถว ของเราที่ได้รับจ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ล้างเสร็จก็ จะเก็บไว้แล้วนะครับ ใส่น้ำมันหล่อลื่นก็เก็บไว้ครับ ปีหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ เดือนมิถุนายนนั่นแหละครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิป ดีๆสาระดีๆ ที่ผมมีประสบการณ์นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ